สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์วันนี้พาเข้าครัวมาทำเมนู ของหวานทานสบายๆนะคะ นั่นก็คือมะยงชิดลอยแก้วนะคะ แล้วก็มะปรางลอยแก้ว มะปรางนี่คือมะยงชิดนะคะ แล้วก็เป็นมะปรางนะคะ มะปรางเขาก็จะมีรสหวานนะคะ ส่วนมะยงชิดเวลาเขาสุกแล้วเขาก็จะมีเปรี้ยวอมหวาน ซึ่งมะยงชิดนะคะ จะเหมาะสำหรับการทำลอยแก้วมากเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีมะยงชิดนะคะ แล้วก็ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมของแม่แม่ก็จะสูตรของแม่แม่ก็จะต้มน้ำเชื่อมใส่น้ำตาล1ถ้วย แล้วก็ใส่น้ำ1ถ้วยนะคะ1ต่อ1แล้วก็จะมีน้ำเกลือ นะคะ น้ำเกลือ แล้วก็จะมี สำคัญก็คือมีดแกะสลัก1ด้ามนะคะ แล้วก็จะมีมีดปอก1อันนะคะ วันนี้แม่มีเคล็ดลับในการปอกนะคะ ซึ่งเป็นที่ยุ่งยากมากเลย บางคนก็จะไม่ชอบเพราะว่าเราต้องมานั่งปอกเปลือกแล้วก็นำเม็ดออกนี่แหละ คือขั้นตอนที่ยุ่งยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะปอกให้เป็นอย่างนี้นะคะ เราปอกง่ายมากเลย คว้านไส้คว้านเม็ดออกนะคะ เดี๋ยวแม่จะมีวิธีของแม่มีเคล็ดลับนะคะ พอเราปอกเสร็จนะคะ เราก็จะ นำลงแช่ น้ำเกลือเลยค่ะ นำลงแช่น้ำเกลือนะคะ หลังจากที่เราปอกเสร็จ เรามาปอกเลยนะคะ เราก็ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดให้ หมดเลยให้แห้ง เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วเราก็ตัดหัว ตัดท้าย วิธีของแม่นะคะ แม่จะยังไม่แกะเปลือกนะคะแม่จะยังไม่ปอกเปลือกของมะปรางหรือมะยงชิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้หัวนะคะ ตรงนี้ท้ายแม่ก็จะคว้านตรงหัวก่อนนะคะ การคว้านนะคะ จับมีดคว้านลักษณะนี้ แล้วก็ ทิ่มลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเจอเม็ด พอเราเจอเม็ดแล้วเราก็คว้านไป บังคับตัวมีดกับเม็ดข้างในของมะยงชิดนะคะ ให้เขา ชิดกันมากที่สุดเพื่อเราจะไม่ต้องคว้านเอาเนื้อของ มะยงชิดออกมาด้วยนะคะ เราได้ละครั้งหนึ่งข้างหนึ่งนะคะ มาข้างที่ข้างปลายลูกนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ เราพยายามคว้านนะคะ ให้ปลายมีดนะให้ชนกับปลายมีดที่เราคว้านด้านหัวนะคะ ด้านที่เป็นขั้วของมะยงชิดนะคะ มือเบาๆนะคะ ในการคว้าน เราพยายามให้เขาคว้านให้ถึงนะคะ แล้วก็ให้เนื้อติดเมล็ดออกให้น้อยที่สุดนะคะ พอได้อย่างนี้นะคะ เราก็ดัน ใช้ปลายมีดนะคะ ดัน เห็นไหมคะ จะเห็นว่าทำไม่ยากเลย เม็ดมะยงชิดก็จะออกมาหลุดออกมานะคะ ก็จะได้อย่างนี้ หลังจากได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้มีดปอกเปลือกเลยค่ะ แล้วเราก็ปอกเปลือกนะคะ บางคนจะปอกเปลือกก่อนแล้วก็มาคว้านเม็ดทีหลัง แม่ว่าแม่ทำแล้วมันไม่ค่อย work นะคะ วิธีนั้นแม่ก็ทดลองทำหลายครั้งแล้ว มะยงชิดอะจะช้ำหมดเลยค่ะกว่าเราจะคว้านได้ ฉะนั้นเวลาเราแค่ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็คว้านเอาเม็ดออกก่อนแล้วเราค่อยปอกเปลือกทีหลังนะคะ มะปรางก็เช่นกันนะคะ เนี่ยเราก็จะได้อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ไม่ช้ำเลยค่ะ สวยงามมากแล้วเราก็นำลงแช่น้ำเกลือ อันนี้ละแม่คว้านเสร็จแล้วนะคะ แม่ก็นำลงแช่น้ำเกลือเช่นเลยนะคะ น้ำเกลือนะคะเราไม่ต้องต้มค่ะ เราใช้น้ำเย็นนี้นะคะ น้ำสะอาดของเรา แล้วก็ใส่เกลือไป1ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เกลือเขาละลาย แล้วก็นำแช่มะยงชิด เพราะในตัวมะยงชิดเขาจะมีอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ วิธีเลือกที่จะมาคว้านนะคะ ควรจะเป็นลูกที่ไม่สุกมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออกเขียวๆอยู่ ยังสุกไม่สุกประมาณสัก 70% นะคะ กำลังดี ตัดหัวตัดท้ายอีกลูกหนึ่งนะคะ ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็คว้านเม็ดเลยค่ะ มือเบาๆนะคะ เพราะระวังมีดเขาจะแฉลบใส่นิ้วของเรา ลูกแรกๆอาจจะทำยากแต่ลูกถัดไปเราก็จะเกิดความคล่องขึ้นนะคะ ทานอากาศร้อนๆน่ะทานเที่ยงๆเนี่ยชุ่มคอเลย อร่อยชื่นใจทานกับน้ำแข็งนะคะ พอเราได้อย่างนี้เราก็นำ เม็ดออกเลยค่ะเห็นไหมคะไม่ยากเลย เราก็ใช้มีดปอกเปลือก ปอกเลยค่ะ ปอกไม่ต้องลึกนะคะปอกบางๆเปลือกเขาบางๆแล้วก็นำลงแช่เกลือ เห็นไหมคะ สวยงามไม่ช้ำนะคะ หลังจากที่เราลงแช่น้ำเกลือสักประมาณได้15นาทีนะคะหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วเราก็ นี่คือน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมแล้วก็นำลงแช่น้ำเชื่อมนะคะ แช่ไป แช่น้ำเชื่อม จะใส่กล่องก็ได้นะคะจะใส่ถ้วยก็ได้แต่ที่สำคัญต้องปิดฝานะคะ เราลงแช่น้ำเชื่อมอย่างนี้นะคะ และเราก็ใช้พลาสติกหรืออะไรก็ได้นะคะมาซีลแล้วก็ปิดแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะทิ้งไว้1คืนพรุ่งนี้เช้าตอนเที่ยงๆเราก็ทานได้แล้วนะคะเนี่ยแม่ก็ทำไอ้นี่เป็นมะปรางนะคะแต่นี่เป็นมะยงชิดแต่นี่เป็นมะปรางนี่แม่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วตอนนี้แม่ก็นำออกมาจากตู้เย็นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ เราก็ตัก น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ลูกจะไม่ช้ำนะคะ ดีงามมาก แล้วเราก็ใส่ เติมน้ำ ขอเป็น4ลูกกำลังงามเลยนะคะ เติมน้ำเชื่อมแล้วก็ เติมน้ำแข็งค่ะ เติมน้ำแข็งนะคะ อากาศร้อนๆเนี่ยทานแล้วชุ่มคอชื่นใจมากเลยค่ะลองไปทำทานนะคะเพราะหน้านี้หน้ามะยงชิดกับมะปรางกำลังออกนะคะ วันนี้แม่ไปตลาดก็ได้กิโลละไม่แพงนะคะกิโลละ100เองทั้งมะยงชิดแล้วก็มะปรางนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ มะยงชิดลอยแก้วหรือมะปรางลอยแก้วของเรานะคะ ดูสิคะสีสันน่าทานมาก นี่แม่ไว้1คืนแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แม่ทำ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบเทปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามครั้งต่อไปว่าคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะ นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีค่ะ